สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มามาพี่น้อง ลาบกุ้งนี่ลาบกุ้งไปบุรีรัมย์นี่พี่น้อง ลาบกุ้ง ไม่ไหม้ฮ้อนๆพี่น้องฝนก็ตกพี่น้องฟ้าวกินฟ้าวไป ลาบกุ้ง ฝนก็ตกพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อืม แซ่บ อืม อืม ข้าวฮ้อนๆนี่ พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกพี่น้อง อยู่หมดมื้อบ่ตก อืม อืม ลาบกุ้งลาบกุ้ง ครั้งแรกที่ได้กินเด้อพี่น้องนี่ บ่เคยเฮ็ดกินเลย อืม อืม ผักเต็มถาด ผักหลาย อืม อร่อย ฝนตกพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวหนี อืม กินในบ้านผัวก็เบิ่งโทรทัศน์ เพิ่นก็จ่มพี่น้องอืม อืม อืม ลาบกุ้งสด อืม อืม เทิงผักบุ้งเทิงบักถั่วพี่น้องเทิงบักแตง มามาอ้ายฝนสาด อืม อร่อย อืม ลมก็แฮงพี่น้อง ทางบ้านออสเตรเลียช่วงนี้ลมแฮงแฮงเด้อพี่น้องอืม พายุเข้า มามา ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้อง อืม ตุ้ยตุ้ย อืม อืม อืม